Accessory Center เจ้า ก็ ทางช่อง YouTube นี่หน้าค่อนข้างจะมืดหน่อยนึงเด้ออ่าเดี๋ยวหันกล้องหันกล้อง อ่าปิดปิดปิดอ่ะจะประมาณนี้เจ้า <coughs> ก็มาทักทายกันตอนเช้าๆก็บ่เช้าปานใดตอนนี้ <laughs> เอ่อตอนนี้ก็ อีกประมาณยี่สิบนาทีจะ สิบสองโมง เราก็ได้มีโอกาสเอารถอ่าเอารถมา set up มาแต่งเนาะมาแต่งอยู่ที่ วี วี พี ของเรา เจ้าก็ถือว่าเป็น อ่าเอิ้นว่า เป็นศูนย์รวมในการตกแต่งรถที่ อันดับต้นๆของประเทศไทยเพิ่นก็สิมีอุปกรณ์ต่างๆในการ set up รถ บ่ว่าสิเป็นพวกกันชนหน้าพวกวิน นะอ่าโช้คอัพ และก็พวกแร็คหลังคาต่างๆหมายความว่ารถแล่นเข้ามานี่จบเลย <laughs> และสิ่งสำคัญที่เรา ให้ความไว้วางใจนะก็บ่แม่นว่าเพิ่นให้การสนับสนุนเราอย่างเดียวเดะ นั่นก็คือว่ารถที่เขามา set up มาแต่งอยู่นี่เนาะเพิ่นจะบ่ได้มีการดัดแปลงก็คือถอดเอาโช้คออกก็เอาโช้คเข้าใส่อ่าเอากันชนออกเอากันชนเข้าใส่โดยที่ว่าบ่ได้ดัดแปลง ฮูน็อตฮูหยังต่างๆก็คือเก่าเบิดนั่นแหละนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่เราอ่านำรถเข้ามา set up อยู่นี่ ก็มื้อนี้ก็จะเป็น Jeep Rubicon นะ อ่าเป็น Land Rover Land Rover เนาะเป็นสีดำรถของน้องชายบ่แม่นของเขาเอง <laughs> อ่ามาแต่งอยู่นี่สามคันแหละนะบ่รวมกับพวกรถกระบะและก็ เอ ยู วี อื่นๆนะซึ่งเป็นรถอ่าญี่ปุ่น อ่าส่วนตัวนี้เป็น Land Rover เนี่ยก็เป็นรถของอเมริกา นะอ่าในส่วนของบ้านเฮานี่ก็ใช้กันค่อนข้างจะหลายเจ้ามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะได้มานั่งร่วมกันอ่ะทักทายเข้ามา หมู่เพื่อนอยู่จุดใดอยู่หม้องใดของ อ่าของโลกนี่เนาะเพราะว่าก็มี เอฟ ซี จากอ่าประเทศเฮาแน่คือประเทศลาวนี่แล้วก็ประเทศไทย อ่าพม่ากัมพูเชียเวียดนาม อ่ารวมไปฮอดทั้งสิงคโปร์อินโดมาเลสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียฝรั่งเศสนะ ก็ค่อนข้างจะหลายแคนาดาเจ้าก็ทักทายกันเข้ามา มื้อนี้เราสิมาลมกัน ก็คือคอนเทนต์ที่เราจะสร้างขึ้น อ่ามอๆนี่ก็คือใน อ่าต้นเดือนของเดือนเก้านั่นก็คือการล่องเรือคายัก และก็จะมีอีกก็คือ เรื่องว่าเรื่องของปลากินคนที่จะมาเล่าสู่กันฟังนี่ว่าซึ่งเป็นสัตว์สงวนของบ้านเรานั่นก็คือปลากั้งหรือปลาขัง เราสิมาลองรวมกันเพราะนั้น ใจก็ทักทายเข้ามา มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ <laughs> หลายๆคนอาจจะเอ่อเรียกว่ามี เป็นวันของครอบครัวอาจจะพาครอบครัวไปสังสรรค์ไปเลี้ยงต่างๆหรือว่าไปกินข้าวเนาะแต่ว่าทางเฮาเองมื้อนี้ก็ อ่าได้มาอ่า set up รถก็เอาครอบครัวนี่ <laughs> เอาครอบครัวเอาลูกเอาเต้าไปไว้อยู่เฮือนของพี่วุฒิ <laughs> เออเอาก็ออกมาเมื่อวานนี้ไป set up รถอยู่ไอรอนแมน จากนั้นก็พาลูกๆไปกินข้าวอยู่ไอคอนไอคอนสยามแล้วก็ไปล่องเรือประมาณนั้นก็ชิวๆไปกันก่อนก่อนที่พวกเพิ่นจะเปิดโซเคียนใหม่ในเดือนหน้านี้ เพราะว่าการซัมเมอร์ในในเทอมนี้เราก็บ่ได้พาเพิ่นนี่ไปไปให้ไปซัมเมอร์หม้องใดเฮ็ดเวียกอยู่ไสเป็นหลักเนาะเพียงแต่ว่าเป็นพาร์ทไทม์ในแต่ละจุดให้เพิ่นไปหาประสบการณ์ก็ส่วนใหญ่ก็คือปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมานี่ก็เอาลูกผู้น้อยนี่เอาไทเกอร์นี่ไปไว้กับป้าแล้วก็เอาทีโอนี่ขึ้นไปเฮ็ดเวียกอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวมาปีนี้ก็เลยว่าให้เป็นเฮ็ดเป็นระยะสั้นๆประมาณสักอาทิตย์นึงสองอาทิตย์สิบมื้ออย่างประมาณนี้เจ้าหลังจากนั้นก็พาเพิ่นมาพักผ่อนมาเที่ยวหาประสบการณ์กันเจ้าอ่ะมาลมสู่กันฟังเลยอ่ะเพราะว่าอย่างมื้อนี้เรามาลมกันก็คือการล่องเรือคายักสายน้ำภาคนะแล้วก็ในน้ำภาคหั่นมันสิมีปลากั้งหรือปลาขังนำอีกก็เลยเอาสองเรื่องมาผูกใส่กันเจ้าเอ่อในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เฮาก็ได้มีการจัดการล่องเรือสายน้ำภาคจากเมืองหลาไปยังเมืองขวาใช้เวลาในการล่องเรืออยู่ประมาณสองมื้อหนึ่งคืนนะในทริปหั้นก็มีหมู่เพื่อนทั้งเบิดที่มาล่องนำกันอ่าเฉพาะผู้ล่องเรือเนาะอ่าทั้งเบิดอยู่เนาะเรืออยู่ห้าลำก็สิบคนแล้วก็มีทีม production ของเฮาอีกสองคนนะคอยในการที่จะขับรถและ support เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเรื่องของ safety ต่างๆนี่นะเพราะว่าสายน้ำภาคนี่เนาะมันจะเป็นสายน้ำที่แบบไหลขึ้นไปทางเหนือเป็นสายน้ำอีกเส้นหนึ่งน่าสนใจส่วนใหญ่แล้วน้ำจะไหลลงใต้แต่ว่าสายน้ำภาคนี่ไหลขึ้นไปทางเหนือแล้วก็อยู่ติดกับถนนเนาะมันเลาะตามริมถนนนี่ไปตลอดเลยนะไปตลอดเลยเพราะฉะนั้นก็สิมีรถ service ของเฮานี่เป็น Trailblazer เฮาแล่นคอยที่จะ support ในเรื่องของอาหารเนาะแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆพร้อมกับเครื่องมือในการปฐมพยาบาลเจ้าก็สิประมาณนั้นไฮไลท์ในการล่องเรือเท่านั้นนะอ่าเรื่องที่ว่าผู้ที่เขาไปล่องเรือหรือว่าลงล่องเรือนำกันในตอนนั้นก็สิเป็นพวกยูทูบเบอร์ซะส่วนใหญ่นะบ่สิว่าสิเป็นอ่าเสาหล้าอ่าหรือว่าล่าเสาประมาณนั้นแหละเจ้าแล้วก็อ่ามีอ่ ออืม อีกสองสามช่องเนี่ยก็จื้อบ่ได้เนาะที่เขาไปร่วมกัน นะแต่ว่าในการล่องเรือเทื่อนั้นหั่น มันมีไฮไลท์อยู่ทั้งหมดอยู่ สองสาม จุด จุดที่หนึ่งก็คือหลังจากที่เขาออกจากร้านอาหารสายน้ำภาคเนาะ ลอดใต้ขัวเนาะใต้ขัวขัวจากเมืองขวาที่อ่าขัวจากเมืองหลาที่จะไปเมืองขวาลอดตรงนั้นงามงามลักษณะการดีไซน์การออกแบบ ขัวหรือว่าสะพานเจ้ามันสิเป็นตั้งแต่สมัยอ่า สมัยฝรั่งเศสเพราะมันก็ได้กลิ่นอายในในจุดดังกล่าวนี้เจ้า อ่ะ อ๋อทำไมพี่โจวันนี้ไม่พูดภาษาไทยจะได้ฟังรู้เรื่องกันหมดทุกคน <laughs> อ่า Messenger มาเลยโอเคโอเคครับโอเคครับผมก็ลืมไปนะครับนะ อ่ะขอเริ่มใหม่นะครับไฮไลท์ในการล่องคายักในครั้งนั้นซึ่งเป็นครั้งแรกของทีมงานของพวกเรา นะฮะ เราออกจากร้านอาหารสายน้ำภาคประมาณตั้งแปดโมงเช้านะครับ จุดแรกก็คือการพายเรือลอดสะพาน ซึ่งเป็นสะพานนี้ออกสไตล์ในการออกแบบนะครับเป็นของฝรั่งเศสคล้ายๆฝรั่งเศสเป็นสะพานที่เป็นอุโมงค์นะครับลอดนะฮะแล้วก็เอาโดรนบินข้างบนสวยงามมากครับเสร็จแล้วเราก็มามาหยุดมาหยุดรอกันเพราะว่าตอนที่ปล่อยตัวเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่พร้อมในการที่จะออกตัวบางคนก็แบบเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวครับพอปล่อยปุ๊บปล่อยปล่อยมือออกจาก ที่จับนะครับบนตลิ่งเนี่ยเรือมันก็ไหลไปเลยอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะไม่ทัน แล้วเราก็เลยปล่อยมาพอปล่อยมาปุ๊บเราก็มาหลังจากลอดใต้สะพานมาแล้วเราก็มาหยุดพักรอกันที่นั่นก่อนนะครับมามาหยุดรอกันที่นั่นก่อน นะครับหลังจากลอดสะพานมาแล้วนะครับทุกคนมาพร้อมกันนะเราก็ไหลต่อเลยครับล่องต่อเลยนะครับล่องต่อเลยประมาณสักสองกิโลครับเท่านั้นแหละครับโอ้โหเหตุการณ์ที่มันตื่นเต้นที่สุดก็คือว่า เรือของทีมเรานะครับ อีกลำหนึ่งนะฮะต่อหน้าต่อตาผมเลยนะครับที่พายมา เพราะว่า กระแสน้ำเนี่ยมันดักเข้าตลิ่งแล้วมันวกออกนะฮะเพราะเนี่ยว่ามันมีหินรออยู่แต่ทีนี้ด้วยที่ว่าก็ยังอาจจะไม่ชำนาญเรื่องของพายคายักก็ได้ นะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาเรือหัวเรือเนี่ยออกมาแต่ว่าไปตามกระแสน้ำพอไปปุ๊บเนี่ยนะมันดักไว้อย่างนี้ครับมาชน พอชนปุ๊บเนี่ยครับนะแน่นอนนะครับเรือมันต้องออก ออกซ้ายแต่ด้วยที่ว่าออกซ้ายแล้วน้ำกระแสน้ำมันดันเข้าไปก็พลิกคว่ำสิครับโอ้โห นะภาพมันๆตัวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองไป ย้อนดู ย้อนดูที่ผ่านมาได้นะครับพิมพ์เข้าไปว่า คายักสายน้ำพากนะครับโอ้โหตัวนี้สุดเลยครับ นะก็เป็นการแบบตื่นเต้นนะจากนั้นก็จะมีแก่งเล็กๆมาเรื่อยๆนะครับแก่งเล็กๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็ก่อนที่เราจะเบรกทานอาหาร ก็ไปเจอกับชาวบ้านนะครับที่กำลังหาปลาอยู่นะเป็นผู้หญิง เป็นการหาปลาแบบธรรมชาติจริงๆนะครับก็จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรฮะเอาใบไม้เอากิ่งไม้นะครับมัดมัดมัดรวมกันนะครับมัดมัดรวมกันแล้วก็เอาไปแช่น้ำเอาให้พวกกุ้งนะครับกุ้งเอาให้พวกปลาตัวเล็กเนี่ยเข้าไปอยู่เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมา ครับเขย่าเขย่าเขย่าทั้งกุ้งทั้งปลานั้นก็ ตกลงก็เก็บเอานะครับแล้วก็จะมีพวก สวิงนะครับเล็กๆเป็นดักปลานะครับก็ไปเจออยู่ สี่ห้าคนก็เข้าไปพูดคุยน่ารักครับน่ารักมากนี่คือบรรยากาศในการพายเรือนี่คือ ที่เราเจอไฮไลท์อันที่สองนะครับคือชาวบ้าน เสร็จแล้วก็จะเจอชาวบ้านที่หาปูหาปลาใช้ชีวิตนะครับการลงชีวิตของเขา มามาไร่มาสวนต่างๆนะครับริม น้ำภาคก็เกิดการทักทายกันนะ แต่ที่มันสุดๆเลยก่อนจะแคมปิ้งนะครับเพราะว่าคืนนั้นเราแคมปิ้งกันนะครับก็คือ แก่งครับแก่งรอยต่อระหว่างเขตของเมืองหลากับเมืองขวานะครับมันจะมีอีกแก่งหนึ่งจุดนั้นน่ะเป็นแก่งที่แบบโอ้โหสุดในการแบบ เป็นไฮไลท์ของการล่องเรือก็ว่าได้นะครับมาตรงนี้แหละครับ นะ คือ รอดสองลำครับ ไม่รอดสามลำ <laughs> อย่าถามว่าผมรอดไหมนะ อย่าถามว่ารอดไหมนะครับ <laughs> รอดครับรอดครับเพราะว่า buddy ครับ buddy คนที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเขา balance ตัวได้ดี นะครับเมื่อเขา balance ตัวได้ดีเราก็สามารถที่จะ control เรือได้ นะครับ เรา control เรือได้ก็สบายครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่า คนข้างหน้านะครับ balance ไม่ได้นะครับคนที่จะ control อยู่ข้างหลังเนี่ยครับก็ลำบากนะครับก็ลำบากไม่สามารถจะทำให้เรือเนี่ยเกิดเสถียรแล้วก็พลิกคว่ำได้นะครับแต่ผมโชคดีครับ เพราะว่าน้องเขา balance ตัวได้ดีผมก็ control เรือได้ง่ายขึ้นนะครับก็เลยไม่ไม่เกิดการพลิกคว่ำแต่ว่าเพื่อนครับสามลำนี่ก็ไม่รอดนะครับพอคลื่นขึ้นมันแรงมากคลื่นมันสูงมากพอหัวทิ่มลงไปยกขึ้นไปอีกรอบนึงคนก็แบบเอียงซ้ายเอียงขวาสุดท้ายก็ เรือพลิกคว่ำนะครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นกันแบบโอ้สุดๆเหมือนกันนะครับก็เป็นการพายคายักสายน้ำพากที่แบบโอ้ครั้งแรกด้วยนะครับตอนนั้น เสร็จแล้วเรามาแคมปิ้งกันอยู่ที่ ปากคำน้อยครับนะมาแคมปิ้งที่นั่นปากคำน้อยก็จะเป็นทางผ่าน ถ้าเกิดจะไปเบียนเบียนฟูครับเราก็ตรงไปเลยแต่ถ้าเกิดจะไปพงสาลีเราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปพงสาลีได้ก็ผ่าน เมืองบุญใต้นะครับแล้วก็บุญเหนือเข้าพงสาลีนะครับในจุดนั้นแต่คนจะไปเบียนเบียนฟูไปด่านปางโคกก็ตรงไปเลยครับเข้าไปเมืองขวาประมาณนั้นนะครับเราก็ไปแคมป์กันที่นั่นนะครับ บรรยากาศก็แบบโอ้โห จะว่าว่าไปแล้วถ้าเกิดว่ามันดีมันก็คงไม่เท่าไหร่นะครับเพราะฝนตกนะครับหุงหาอาหารยังไม่ไม่เสร็จเลยครับฝนเริ่มมาแล้วก็เลยมานั่งกินข้าวกันอยู่ในรถที่แบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้นนะครับ รุ่งเช้าก็พายเรือต่อ มันก็จะมีแก่งปะปลายนะครับพอให้เราได้ตื่นเต้นกันเป็นเป็นเป็นระยะระยะไปนะครับจนถึง เอ่อเมืองขวา ก็ประมาณสักบ่ายสามโมง นะครับบ่ายสามโมงถึงเมืองขวาโชคดีของวันนั้นนะก็คือว่าฝนจะตกทั้งวัน ฝนจะแบบปลอยๆเสร็จแล้วก็ปิดหยุดนะครับเสร็จแล้วก็ปลอยๆให้เราได้มีโอกาสเอาโดรนขึ้นบินนะครับถ่ายภาพต่างๆเป็นเป็นช่วงๆไป นะครับแล้วก็ทำให้เราพายเรือได้โดยที่เราไม่ร้อนนะครับนะเราไม่ร้อนเราพายได้สบายๆจนถึงเมืองขวานะครับ ไม่ว่าก่อนจะเริ่มในการพายเรือของวันแรกนะฮะอันนี้ลืมบอกเพื่อนๆไปก็คือเราต้องไปไหว้พระเจ้าสิงห์คำก่อน นะครับพระเจ้าสิงห์คำ นะฮะซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองหลาแขวงอุดมชัย แล้วก็พอเรามาถึงเมืองขวาเราก็ขึ้นจากฝั่งไปไหว้พระเจ้าสำริดนะครับซึ่งเป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองของ เมืองขวาเช่นเดียวกันนะครับอ่ะนะเพราะฉะนั้น ตำนานพระของสองพระองค์เนี่ยสององค์เนี่ยก็มีตำนานที่แบบน่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดว่าใครๆได้ติดตามคลิปผมที่ผ่านมานะครับก็จะพอจะรู้ว่าพระเจ้าสำริดกับพระเจ้าสิงห์คำเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร นะครับแล้วก็ในครั้งนี้นะครับเราก็ได้จัดอีกครับเราจะจัดอีกในเดือนหน้านี่นะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะสรุปกันว่าเราจะใช้เป็นวันไหน กันแน่นะครับนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เรามีคายักอยู่ทั้งหมดอยู่สิบลำนะครับสิบลำนะครับสิบลำนะต้องพูดให้ชัดเจนนะสิบลำ สิบลำเนี่ยสามารถที่จะรับเพื่อนๆในการที่จะล่องคายักได้ยี่สิบคน นะครับยี่สิบคน นะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในการที่จะพายคายักสองแผ่นดินเพื่อไหว้พระสองพระองค์สององค์นะครับก็ลงชื่อได้เลยนะครับลงชื่อได้เลยส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะแจ้งครับวันนี้จะคุยกันแล้วก็จะแจ้งค่าใช้จ่ายเลยค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างก็ มีแค่ ค่าค่าเช่าเรือคายัก นะครับเท่านั้นเอง ค่าเช่าเรือคายักก็จะมีหนึ่งค่าเช่าเรือคายักจากผู้ประกอบการอันที่สองคือค่าขนเรือคายัก นะขนจากไหนก็คือจากเมืองขวามาเมืองหลาแค่นั้นแหละครับค่าใช้จ่ายส่วนอาหารการกินการกินนะครับแคมปิ้งแคมปิ้งเราก็ตามมาจากมีอะไรก็กินด้วยกันนะฮะ ถ้าโชคดีในทริปนี้อาจจะมีสาวๆนะ <laughs> อาจจะมีสาวๆมาพายด้วยและแคมปิ้งด้วยนะเอออุปกรณ์เสื้อผ้าก็ใส่รถ service นะครับแค่นั้นก็จบแล้วนะครับนะไม่มีปัญหาครับนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในคอนเทนต์นี้นะครับในเดือนหน้าผมพยายามจะจัดให้มันตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็คือ วันศุกร์อาจจะเจอกันเช้าวันเสาร์แล้วก็พายจบที่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็เย็นก็เดินทางกลับจะประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะครับในการล่องเรือ สองแผ่นดินเพื่อไหว้พระสององค์นะครับคือพระเจ้าสำริดกับพระเจ้าสิงห์คำนะครับนะเออนั่นคือคอนเทนต์ที่จะจัดขึ้นในเดือนหน้าต้นเดือนนะครับ ทีนี้มันเกี่ยวกับปลากินคนหรือว่าปลาขังปลากังอย่างไรนะผมจะไม่พูดถึงว่าปลากินคนคืออะไรความหมายมันมีความเป็นมาอย่างไรผมจะไม่ไม่พูดถึงในจุดนั้นเพราะว่าเคยเล่าให้ฟังแล้ว แต่ที่พูดว่าปลากินคนหรือปลาขังปลากังเพราะว่าสายน้ำภาคนี่ครับนะสายน้ำภาคนี่ครับก็มีปลากังหรือปลาขังอยู่ซึ่งผมได้ทำการสำรวจก่อนโควิด หลังจากสำรวจเสร็จปุ๊บโควิดมาเลยตอนนั้นผมไปกับน้าปูนะครับนะนะน้าปูถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตามคลิปผมก็จะเห็นนะครับแต่ตัวไม่โตครับตัวประมาณสักเกือบเกือบห้าโลแค่นี้เองไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่มากแต่หลังจากที่ จบทริปที่สำรวจปากกังหรือปากขังเนี่ย ที่แขวงอุดมชัยนะครับสายน้ำภาค เสร็จแล้วปุ๊บผมก็ยิงยาวมาเลยนะครับยิงยาวมาเลยมาซัดที่บ้านวังบาน เมืองชัยจำพรแขวงบริคำไซ จัดเต็มเลยครับตัวนี้ก็น้ำปูอัดไปสองตัวตัวหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่าสามสิบโล นะครับผมก็สองตัวเหมือนกัน ก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบเช่นเดียวกันนะครับตัวแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ก็เป็นการปิดทริปนะปิดทริปก่อนที่จะโควิดก็ว่าได้นะครับในตอนนั้นนะครับเพราะนั้นแล้ว สายน้ำภาคครับก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับสายน้ำหนึ่งที่มีปลาตัวนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจในการที่จะ ไปตกปลานะครับไปตกปลาก็สามารถที่จะ จัดกิจกรรมนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบ แบบชัวร์ๆเลยนะ นะเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนว่าสายน้ำภาคนี่เยอะไหมดีไหมนะครับก็ก็ไม่ค่อยดีนะครับต้องเป็นลักษณะการสำรวจเท่านั้นเองนะครับถึงจะคุ้มแต่ถ้าเกิดว่าชอบตกปลาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ผมไม่แนะนำ ไม่แนะนำครับเนื่องจากว่ามีชาวบ้านนะครับหาปลากันค่อนข้างจะเยอะ เมื่อหาเยอะครับการตกปลาที่ได้ตัวเนี่ยก็น้อย นะครับก็น้อยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะ ไป survey ไปทริปสำรวจในการ หาปลาตัวนี้ครับก็ทักเข้ามาผมมีอยู่ สองสาม หมาย ที่ยังไม่ได้สำรวจแต่ว่าก็ขาดเพื่อนๆนี่แหละครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปก็แชร์ค่าใช้จ่ายกันก็ไปตกกันเลย นะครับด้านเอกสารผมรับผิดชอบในการทำให้เสร็จแล้วก็ไปกันนะถ้าเกิดสนใจนะครับนะวันนี้ก็มานั่งคุยกันมานั่งเจอกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ ในครั้งต่อไปอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะเป็นสายหน่อยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งผมก็ยังอยู่ที่นี่แหละครับที่ วี วี พี นะครับเอารถมา set พอ set up เสร็จก็คงวันอาทิตย์หน้าถึงจะได้กลับนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนอยู่จุดไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับนะ คุณ ตาต้าใช่ไหมครับอ๋อ ครับครับก็ส่งสติกเกอร์มานะครับในส่วนของ โจแดนจำปานะครับ คุณสุภเสริฐสบายดีเจ้าสบายดี อ่ามังกรบ้าพลังอ่าทักทายเข้ามานะครับสวัสดีนะครับคุณมังกร นะครับด้านของ YouTube นะครับ YouTube Joe Discovery ลาว ก็อ่า ก็มีแต่ไลค์ไม่ไม่มีคอมเมนต์มานะครับนะ อ่า Joe Discovery ก็นะครับทักทายมา โจแดนจำปาครับผมครับครับก็คงเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวกินกาแฟด้วยกันนะครับครับผมครับสวัสดีครับ